EP นี้นะครับผมจะมาให้ชม เหรียญรูปไข่รุ่นแรก ของ หลวงพ่อทาบหรือว่าหลวงปู่ทาบ นะครับเพชรนครนะครับ วัด กระบกขึ้นผึ้งจังหวัดระยองนะครับ ลักษณะของเหรียญจะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ทองแดงนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับซึ่งมี เนื้อเดียวนะครับเนื้อเดียวทองแดงรมดำนะครับ ลักษณะเหรียญจะเป็น
ตู้กับข้าวตู้ใส่ของตู้ใส่เสื่อใส่หมอนเตียงนอน5 ฟุต 6 ฟุต
ด้านหน้านะครับจะเป็น
ที่นอนน้อยที่นอนใหญ่5 ฟุต
หลวงปู่ นะครับนั่งขัดสมา
6 ฟุต 3 ฟุตครึ่งนะครับ
ธินะครับ
สาดน้ำมันสาดยางพาราพัดลมผ้าห่ม
แล้วก็
โซฟา ชุดโต๊ะกินข้าวนะครับ มีหมอนแล้วก็มุ้งนะครับ
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ผมถ่ายอยู่หน้าบ้านเนาะ
ขาย ปีใหม่ปีหน้าขวบเก่านะครับเด้อ
นะครับลักษณะเหรียญ ครับจะเป็นแบบนี้นะครับรูปไข่รุ่นแรกเนื้อทองแดงรมดำครับจัดสร้างเมื่อปี 2500 ถึง 2500 ต้นๆนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีปั๊มแรกนะครับลักษณะปั๊มแรก ครับเดี๋ยวให้ดูขอบข้างกัน นี่ครับลักษณะขอบข้าง เห็นไหมครับ เห็นไหม ข้างนะครับ นี่ถือว่าเป็นปั๊มแรกนะครับปั๊มแรกจะมี ลักษณะเป็น ตูดเต่าอยู่ด้านล่างนะครับ ลักษณะเนื้อเกิน นะครับ ในการตัดขอบนะครับ เรียกว่าปั๊มแรกนะครับ อันนี้ มีความสวยงาม นะครับ ทองแดงรมดำนะครับ ถ้าสวยๆก็จะยิ่งรมดำเต็มๆนะครับก็จะมีราคา แพงมากขึ้นนะครับ รุ่นแรก หลวงพ่อทาบเพชรนครนะครับวัดกระบกขึ้นผึ้ง จังหวัดระยอง ลักษณะเหรียญ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ลักษณะแบบนี้ ลักษณะหูเหรียญ ครับเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมก็ขอจบ EP นี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ